สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในเวลาเดิมๆนะคะ ช่วงเย็นๆแบบนี้บ่ายสามโมงสี่โมงเย็นนะคะ ก่อนจะเลิกงานก็มาเจอกับเดือนนะคะ เชอร์ไฮโดฟาร์มค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะ มีเรื่องเล่าสำหรับลูกค้าที่ทานสมุนไพรแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ลูกค้าชอบมากแล้วก็ติดใจทานมาต่อเนื่องนะคะถึงเจ็ดเดือนนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ขออนุญาตแชร์เชิญก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้ว แม่ตอมมาคนแรกเลยสวัสดีค่ะ ขอแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของลูกค้าคนหนึ่งที่เขาชอบสมุนไพรมากๆเลยนะคะ สวัสดีคุณดาวเรืองค่ะ เขาชอบสมุนไพรนพเก้าของเรามากนะคะ แต่ว่านางไม่ขายนะ ขับรถนะได้เลย ขับรถดีๆนะอ่า เพื่อนเพื่อนเอ้ยไม่ใช่ลูกค้าคนนี้เป็นเพื่อนของดาวนะคะ เป็นเพื่อนของดาว แล้วก็ สนใจทานสมุนไพรนะคะ คุณต้อมเชอร์ไฮโดฟาร์มสวัสดีเจ้านะคะอ่ะอย่าลืมจัดปาร์ตี้ด้วยนะคะคุณต้อมอ่า แล้วก็ตัวตัวของลูกค้าเนี่ยทานสมุนไพรตอนนี้ทานมาได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ชื่นชอบนะคะในสมุนไพรมากๆเลย แม้ว่าโดนกระทุ้งเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาโดนกระทุ้งก็หนักพอสมควรนะ แต่น้องผ่านได้แล้วก็เชื่อมั่นในสมุนไพรแล้วมากๆเลยนะคะ อ่ามาแล้วเห็นไหมเจ้าตัวก็มาแล้ว สวัสดีน้องบิ๊กเจ้านะคะ วันนี้ขออนุญาตเอาเคสของน้องบิ๊กมาเป็นเคสนะคะ ที่จะแชร์นะคะ แชร์ในวันนี้ เนื่องจากว่าเป็นเคสที่ ในกลุ่มลูกค้านะคะที่ยังที่ที่เดือนยังไม่เคยเจอเนาะแล้วก็น้องได้ผลลัพธ์ดีมากนะคะ ได้ผลลัพธ์ดีมากนะคะอ่าตอนนี้ช่วงก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ มาแนะนำอยากมาแนะนำในกลุ่มที่สำหรับคนที่ผ่านมาในไลฟ์แว็บแรกนะคะ แว็บแรกในกรณีถ้ามาย้อนเนาะก็จะชวนมาขายออนไลน์ค่ะ การขายออนไลน์สินค้าแบรนด์นพเก้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ใครใช้ก็ถูกใจนะคะ ก็เลยจะขอมาแนะนำในช่วงแรกเลยนะคะ แนะนำกันในช่วงแรกเลยสำหรับคนที่ผ่านมาในไลฟ์นะคะ จะได้อ่าสนใจนะคะ มีรายได้เพิ่ม สวัสดีมีดาวค่ะนะคะ เริ่มต้นนะคะ นาทีแรกๆเลยนะคะ จะขอเชิญชวนสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะขายสินค้าออนไลน์ แต่ว่ายังหาสินค้าไม่ได้ ยังไม่มีเงินในการลงทุนนะคะ ที่จะสต็อกสินค้า ก็สินค้าแบรนด์นพเก้าเรามีสินค้าอยู่สามตัวนะคะ ที่สามารถขายแบบ pre-order ได้ ไม่ต้องมี สต็อกสินค้านะคะเพียงแค่ให้นะคะติดต่อเข้ามานะคะกับพี่น้องนพเก้าหรือว่าติดต่อมาทางพี่เดือนนะคะติดต่อเข้ามาว่าหนูสนใจที่จะขายสินค้า pre-order ของแบรนด์นพเก้าพี่เดือนจะส่งนะคะเป็นข้อมูลของแป้งของยาสีฟันแล้วก็สบู่ก้อนสมุนไพรไปให้นะคะสามารถโพสต์ขายได้เลยนะคะโพสต์ขายได้เลยใน สินค้าชิ้นแรกก็ยังไม่ได้กำไรนะคะจะได้สินได้กำไรในชิ้นที่สองเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าก็ยังได้กลุ่มลูกค้าที่ซื้อสินค้าของเราไปแล้วเพราะว่าใครที่ใช้สินค้านพเก้าก็จะติดใจซื้อซ้ำทุกคนนะคะแป้งเนี่ยได้กำไรถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะยาสีฟันได้กำไรหกสิบบาทแล้วก็ก้อนสมุนไพรได้กำไรถึงห้าสิบบาทเลยทีเดียวนะคะถ้าใครแวบเข้ามาในไลฟ์นี้หรือว่าย้อนหลังไลฟ์นี้นะคะช่วงแรกถ้าเจอแล้วสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะคะอ่า ระหว่างนี้ระหว่างนี้นะคะระหว่างนี้ก็จะขอนะคะอ่าแชร์เชิญก่อนยังไม่ได้แชร์ให้ตัวเองเลยนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เทสด้วยว่าเสียงดังฟังชัดไหมนะคะวันนี้ย้ายมุมนะวันนี้ย้ายมุม
แชร์เชิญก่อนยังไม่ได้แชร์ให้ตัวเองเลยนะเดี๋ยว
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้ดู วันนี้มาไลฟ์ในห้องทำสลัดนะคะจริงๆเป็นห้องนี้เป็นห้องที่อยู่ อยู่ในห้องนี้ประมาณครึ่งวันนะคะเพราะว่าทำสลัดนะคะน้ำสลัดทุกๆวันเลย ไอ้ กี่กอง อ่าแล้วก็มีฟู้ดแพนด้ามานะคะ คุณสามีก็จะทำให้ <laughs> อ่านะคะอ่ะเข้าเรื่องกันก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะขอแนะนำตัวก่อนอ่า สวัสดีพี่แอมพี่นอมนะคะสวัสดีพี่นอมค่ะใครที่เข้ามาแล้วทักทายเดินด้วยนะคะขอชื่อด้วยนะคะสำหรับใครที่ เข้ามาแล้วน้องมดสวัสดีเจ้านะคะน้องมดสวัสดีเจ้าอ่า วันนี้ขอแนะนำตัวค่ะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะเดือนเชอไฮโดฟาร์มนะคะ เดือนทำ สวัสดีค่ะคุณต้นย่านะคะเดือนทำ ปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกกันกับแฟนนะคะที่เชียงใหม่แล้วก็แปรรูปนะคะเป็นสลัดโรเมี่ยงปลาทูแซนด์วิชต่างๆนะคะขายในนะคะตอนนี้ก็ขายอยู่ที่หน้าฟาร์มแล้วก็ขายในฟู้ดแพนด้านะคะอ่าขายอยู่ในฟู้ดแพนด้าแล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายที่เข้ามารับสินค้าของเราเนี่ยขายที่โรงพยาบาลลานนาด้วยนะคะในช่วงนี้แล้วก็ถ้าห้างเปิดนะคะถ้าห้างเปิดแล้วก็จะมีขายที่เซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ด้วยนะคะชั้น G แล้วก็อาจจะมีเพิ่มในส่วนของ Big C นะคะอันนี้ต้องรอรอสถานการณ์แล้วก็รอห้างเขาประกาศมาอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมถึงมีน้ำสลัดอร่อยๆถึงเก้ารสชาตินะคะซึ่งน้ำสลัดนี้ก็เรามีคอร์สสอนออนไลน์ด้วยนะคะเปิดขาย ราคาคอร์สเริ่มต้นสูตรน้ำสลัดนะคะเริ่มต้นที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอ่าแนะนำตัวแล้วนอกจากนะคะรายได้จากส่วนของฟาร์มแล้วเดือนยังมีนะคะรายได้มาจากเป็นตัวแทนของ สินค้าแบรนด์นพเก้านะคะซึ่งสินค้าแบรนด์นพเก้าก็เป็นสินค้าสมุนไพรออร์แกนิกนะคะที่ดูแลตั้งแต่ภายในจรดภายนอกของเรานะคะดูแลตั้งแต่เส้นผมจนถึงปลายเท้าเลยนะคะอ่าอันนี้ก็แนะนำตัว พอสมควรคร่าวๆนะคะวันนี้จะมาว่าด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ลูกค้า ลูกค้ารายนี้นะคะจริงๆเป็นเพื่อนนะคะน้องน้องเขาเป็นเพื่อนกับกับดาวเรืองนะคะเป็นเพื่อนกับดาวเรืองซึ่ง น้องมีความสนใจจากสมุนไพรนะคะแล้วก็เห็นนะคะสมุนไพรจากจากตัวที่ทางเดือนเนี่ยโพสต์นะคะใน Facebook นั่นเองนะคะพอพอน้องเห็นว่าพี่เดือนขายนะคะสมุนไพรตัวนี้น้องก็เลยสนใจนะคะเพราะว่าตัวน้องเองก็มีเกี่ยวกับโรคนะคะไม่ใช่ว่าโรคประจำตัวจริงๆเขาน้องมีอาการอยู่ตรงนั้นเป็นโรคต่างๆด้วยเนาะ สวัสดีค่ะคุณอรไทยนะคะมองไม่ค่อยชัดนะคะอ่ะแล้วก็อ่ะน้องเขาก็มีความสนใจก็เลยทักมาก็เลยได้คุยกันนะคะกลุ่ม ในช่วงนั้นเนี่ยเดือนเพิ่งเริ่มขายนะคะเพิ่งเริ่มขายน้องก็แต่ว่าเดินทางมาได้สักพักละแล้วน้องก็สนใจนะคะในช่วงประมาณเดือนต้นเดือนตุลาคมของปีที่แล้วนะคะน้องก็มีความสนใจใน Product ก็ติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็เริ่มทานนะคะสั่งซื้อเซตแรกเนี่ยก็สินซื้อชานพเก้าไปนะ น้องซื้อชานพเก้านะคะสองกล่องนี้ซื้อกล่องสีเหลืองนี้ชาแคปซูลนะคะสามกล่องแล้วก็ซื้อในส่วนของชาชงสองกล่องนะคะอันนี้ก็เป็นเซตหนึ่งเดือนเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทน้องก็เลยบอกว่าหนูขอลองก่อนค่ะพี่เดือนเราก็อ่าจัดส่งของไปให้พร้อมกับแนะนำวิธีการทาน น้องก่อนที่จะแนะนำวิธีการทานเนี่ยน้อง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยชื่อนะน้องบิ๊กอ่ะน้องบิ๊กเนี่ยก็บอกกับเดือนว่า หนูเนี่ยมีอาการนะคะปวดหัวในตอนเช้าเวลาตอนตื่นนอนเช้าๆก็จะมีปวดหัวหนักหัวนะคะแล้วถ้าไปออกแดดกลับมาก็ยิ่งแล้วใหญ่นะคะมันเหมือนอาการของไมเกรนอ่ะแล้วก็น้องค่ะอ่า ตั้งแต่คลอดนะคลอดลูกนะคะจนน้องได้ หนึ่งจุดเจ็ด ขวบนะตอนนั้นนะหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนสวัสดีเสียบวยนะเจ้าสวัสดีเพื่อนไก่นะคะถ้าไม่เป็นการรบกวนฝากแชร์ด้วยนะคะอ่านะคะแล้วก็ณตอนนั้นนะตอนนั้นที่น้องบิ๊กเนี่ย ลูกเขาได้ หนึ่งจุดเจ็ด ขวบแล้วก็คือหนึ่งปีกับเจ็ดเดือน แต่ว่าน้องบิ๊กยังไม่มีประจำเดือนมาเลยนะคะไม่มีประจำเดือนมาเลยก็ปีกว่าๆเกือบสองปีนะคะที่หลังจากคลอดแล้วไม่มีประจำเดือนมาอ่าตอนนี้ก็เลยทำให้เหมือนกับน้องเนี่ยมีอาการเกี่ยวกับเรื่องปวดหัวไปด้วย สวัสดีค่ะคุณอรไทยพี่เอื้อมนะคะจากสุราษฎร์ธานีว้าวสาวใต้นะคะอ่าแล้วก็น้องก็ เริ่มทานสมุนไพรโดยที่น้องเนี่ยมีอาการปวดปวดหัวนะคะในช่วงแรกเนี่ยเดือนก็กลัวเรื่องของการกระทุ้งนะคะก็เลยแนะนำให้น้องบิ๊กนะคะทานในเดือนแรกนะคะทานในเดือนแรกเนี่ยก็ทานอาทิตย์แรกค่ะน้องบิ๊กทานนะคะส่วนของชาแคปซูลเนี่ยวันละเม็ดแล้วก็ทานชาชงวันละหนึ่งซองนะคะช่วงนั้น แล้วก็พอผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มทานชาแคปซูลเนี่ยเพิ่มเป็นสองเม็ดแล้วก็ชาชงวันละหนึ่งซองอันนี้ตามสูตรธรรมดานะคะตามสูตรธรรมดาน้องบิ๊กก็ทานไปเรื่อยๆนะคะซึ่ง ในเดือนแรกเนี่ยที่ ที่น้องบิ๊ก feedback กลับมาให้เดือนนะก็จะมีในเรื่องของการกระทุ้งมีอาการเริ่มปวดหัวบ้างนะคะยังมีอาการปวดหัวบ้างตอนนั้นถือว่ายังไม่หนักนะปวดหัวมีมึนหัวนะคะแต่ว่า น้องเริ่มทานวันที่เจ็ดตุลาพอถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะคะก็ทานไปประมาณสองอาทิตย์ประจำเดือนมาค่ะ โอ้โหนะคะจากประจำเดือนไม่มาเลยนะคะตั้งแต่คลอดลูกนะคะยาวมาจนถึง ลูกได้ตั้งหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนนะคะประจำเดือนน้องบิ๊กมาโอ้โหตอนนั้นนี่แบบน้องบิ๊กก็รีบไลน์มาบอกได้เลยนะคะพี่เดือนประจำเดือนหนูมานี่สวัสดีค่ะคุณสายยันสวัสดีค่ะสวัสดีแม่แดงด้วยนะคะอ่ะแล้วก็พอหลังจากที่ประจำเดือนมาอ่ะน้องก็มี นะคะในส่วนของอาการมึนหัวปวดหัวร่วมด้วยนะคะก็ในเดือนแรกนะคะที่ทานไปก็ได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนมาเลยนะคะช่วงนั้นอ่ะแต่ว่าหลังจากนั้นในเดือนที่สองค่ะในเดือนที่สองน้องบิ๊กก็ขอสั่งอีกเซตหนึ่งเดือนนะคะตอนนั้นก็เหมือนเดิมในเดือนที่สองเนี่ยก็ซื้อเซตพันห้านะคะเซตธรรมดาอ่ะพอทานได้สักแป๊บหนึ่งโอ้โหงานกระทุ้งมาค่ะนะคะงานกระทุ้งมาน้องบิ๊กมีกระทุ้งอะไรบ้างตอนนั้นเนี่ยน้องบิ๊กมีกระทุ้งในเรื่องของปวดหัวหนักมากนะคะเห็นบอกว่าปวดออกเบ้าตานะปวดออกเบ้าตาหูอื้อปวดออกหูโอ้โห มาเต็มเลยค่ะทีนี้นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการเป็นไมเกรนอยู่แล้วนะคะก็เลยโดนกระทุ้งในส่วนของเรื่องการปวดหัวปวดหูปวดออกเบ้าตาเลยนะคะโอ้โหแต่ว่าในระหว่างนั้นก็มีเรื่องของการขับถ่ายที่ดีค่ะน้องบิ๊กบอกว่ามีการขับถ่ายที่ดีสวัสดีคุณวันค่ะ นะคะอ่าแล้วก็ พอหลังจากที่ปวดหูอ่าปวดเบ้าตาน้องก็ส่งข้อความไลน์มาอีกนะคะพี่เดือนทำยังไงดีหนูปวดหัวมากเลยอ่าเพราะว่าก่อนที่จะ ให้น้องทานเนี่ยสวัสดีคุณพิญญาค่ะอ่า ก่อนที่จะให้น้องทานเนี่ยเราจะคุยกันก่อนแล้วว่าจะมีอาการกระทุ้งแบบนี้หนึ่ง สอง สามน้องก็เลยไม่ตกใจแต่ว่าน้องก็ส่ง feedback ข้อมูลมาให้เรานะคะว่าหนูเนี่ยปวดหัวมากๆเลย อ่าณตอนนั้นก็เลยแนะนำกันกลับไปว่าให้น้องบิ๊กนะคะทานชาชงเพิ่มอ่าทานชาชงตอนเช้าน่ะเพิ่มเป็นสองซองแล้วก็ให้ทานเป็นน้ำร้อนไปเรื่อยๆพอหลังจากน้องเริ่มทานวิธีแบบเบิ้ลชาชงนะคะสองซองแบบเข้มๆในช่วงเช้าแล้วก็พอช่วงสายๆมาอาการก็เริ่มดีขึ้นค่ะซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้นะคะเดือนทดลองมากับตัวเองนะคะในช่วงที่เรากระทุ้งเยอะๆเนี่ยก็ใช้วิธีทานชาแบบเข้มๆสองซองในช่วงตอนเช้าๆแล้วก็ระหว่างวันก็เติมน้ำร้อนเรื่อยๆอาการน้องบิ๊กก็ดีขึ้นในช่วงสายๆนะ ตอนนี้เริ่มอาการกระทุ้งก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าน้องก็ยังปวดหัวแบบนี้ค่ะประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะก็เลยก็เลยแบบโอ้โหรู้เลยว่าน้องโดนกระทุ้งหนักแต่ว่าน้องยังมีความมั่นใจในสมุนไพรนะคะยังมีความมั่นใจในสมุนไพรก็ทานต่อค่ะก็ทานต่อมาเรื่อยๆนะคะจนนะจนมาถึงเดือนที่สามอ่ะพอมาเข้าเดือนที่สามนี้ ไม่ซื้อละค่ะเซตละพันห้านะคะน้องเปิดใจซื้อเลยทานยาวๆไปเลยยี่สิบกล่องนะคะตอนนั้นก็น้องก็ซื้อยี่สิบกล่องพอทานไป ในเดือนที่สามนะคะนะคะในเดือนที่สามเนี่ยในช่วงเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะได้ในเรื่องของประจำเดือนเริ่มมานะคะพอมาในเดือนที่สามค่ะน้องทานไปในเดือนที่สามที่ได้ผลลัพธ์ก็คือประจำเดือนมานะคะแบบสดสีแดงสดเลยนะคะแล้วก็ไม่มีปวดประจำเดือนอีกทั้งนะคะน้องยังบอกว่าไม่มีอาการปวดหัวแล้วนะคะไม่มีอาการปวดหัวแล้วแล้วก็ที่ตามมานั้นคือน้องเล่าเคสไว้อีกอย่างหนึ่งค่ะว่าในช่วง ช่วงประมาณเดือนที่สามหรือเดือนที่สี่นะคะ ลูกนะคะลูกของน้องนะคะไม่สบายพอไม่สบายก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลแอดมิดอยู่สองคืนในระหว่างสองวันสองคืนนี้แทบไม่ได้นอนกันเลยนะคะทั้งสามีทั้งแฟนน้องเขาด้วยนะคะก็แทบไม่ได้นอนกันเลยกะว่าถ้ามาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านเนี่ยต้องมีอาการไข้แน่ๆนะคะต้องมีอาการไข้แน่ๆแต่พอมาถึงแล้วคนที่เป็นไข้กลับเป็นแฟนน้องบิ๊กค่ะตัวน้องบิ๊กเองไม่ได้เป็นไข้เลยรู้สึกว่าตัวเองน่ะแข็งแรงมากๆเลยนะอันนี้ก็เลยเป็นผลนะคะเป็นผลของอ่าผลลัพธ์ที่น้องทานสมุนไพรต่อเนื่องแม่แดงบอกว่าแม่แดงเป็นไมเกรนโดนกระทุ้งปวดหัวหนึ่งอาทิตย์ต่อจากนั้นก็ลดลงตามสัดส่วนแล้วก็หายปวดว้าวแม่แดงขอบคุณมากค่ะที่แชร์ผลลัพธ์นะคะใช่คนที่เขาปวดหัวเนี่ยไมเกรนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะโดนกระทุ้งแบบปวดหัวทุกคนเลยนะคะ อืมถ้าใครนะคะมีผลลัพธ์ดีๆนะคะแชร์มาในเม้นต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเดือนก็จะเอาไว้แชร์สำหรับให้กับกลุ่มลูกค้าเราต่อๆไปด้วยนะคะก็จะได้เป็น case study ของเราด้วยนะคะพอหลังจากนั้นนะคะพอหลังจากนั้น น้องก็ มีอาการทุกอย่างก็เริ่มดีมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนนะคะจนมาถึงช่วงเดือนเมษาเนาะที่เรามี product ใหม่นะคะที่เรามี product ใหม่เป็นลิปสติกแล้วก็เป็นแป้งนะคะเป็นลิปสติกแป้งเดือนนะไม่ได้เอามาด้วยอ่ะเป็นลิปสติกกับแป้งนะคะอ่าน้องบิ๊กก็มีความสนใจนะคะเพราะว่า กินนะคะสมุนไพรในส่วนของชานพเก้าแล้วแล้วเกิดผลดีกับตัวเองก็เริ่มมีความมั่นใจใน product ในสินค้าของเราน้องบิ๊กก็เลยนะคะลองสั่งแป้งนะคะสั่งสบู่น้ำนมข้าวแล้วก็ลิปสติกนะคะ ยาสีฟันนี่เอาไปลองใช้ปรากฏว่าวันแรกนะวันแรกหรือวันที่สองนะน้องบิ๊ก น้องบิ๊กก็ feedback กลับมาเลยนะคะ feedback กลับมาเลยว่าพี่เดือนแป้งหน้าใสจริงๆเลยเจ้านี่นะคะแป้งเนี่ยนะคะน้องบิ๊กบอกว่าหน้าใสแล้วก็สบู่ที่ใช้นะคะหน้านุ่มมากนะคะนี่ขนาดใช้ไปแค่วันสองวันนะหน้ายังนุ่มขนาดนั้นแล้วถ้าได้โปรตีนไหมจากแป้งตลับนี้นะคะน้องบิ๊กตอนนี้หน้าคงจะอมชมพูไปแล้วมั้งเนี่ยนะคะเพราะว่าน้องใช้มาสักพักแล้วนะคะตัวนี้ก็เลยเป็นที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับใครทุกคนที่เปิดใจลองซื้อตัวแป้งตัวนี้ไปลองใช้ทุกคนจะถูกใจหมดเลยนะคะยิ่งใครที่มีในส่วนของฝ้านะคะตัวนี้ใช้ได้ดีมากนะคะใช้ได้ดีมากตัวน้องบิ๊กเองเขาไม่มีฝ้านะคะน้องบิ๊กไม่มีฝ้าแต่ว่าน้องเนี่ยจะมีผดผื่นบ้างในตอนที่ใส่แมสนะคะแต่ว่าตอนนี้ไอตัวนี้ใช้ได้ดีเลยนะคะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของใบบัวบกที่ทำให้ลดการอักเสบของสิวของผื่นนะคะตัวนี้ก็จะใช้ได้ดีแม้ว่าปิดแมสก็จะไม่เป็นสิวนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของโปรตีนไหมนะคะที่บอกว่าจะช่วยบำรุงใบหน้าของเราทุกๆครั้งที่เราตบแป้งก็จะได้รับการบำรุงไปด้วยนะคะอีกทั้งยังมีในส่วนของทานาคานะคะที่เป็นกันแดดธรรมชาตินะคะตลับนี้นะคะเป็นตัวกันแดด เอส พี เอฟ นะคะสามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกอันนี้นะคะซึ่งตัวเดือนเองนะคะลองกับตัวเองแล้วว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในในในพื้นที่ที่แดดแรงๆอะค่ะ แดดในประเทศไทยนะคะ แป้งเอาอยู่ค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า นี่เอาอยู่นะคะหน้าไม่ช้ำหน้าไม่แดดนะคะไม่ไม่ร้อนแดดอะค่ะอันนี้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะอ่านะคะวันนี้ก็เลยนะคะมานะคะในแชร์ในส่วนของ น้องบิ๊กนะคะที่ ได้ผลลัพธ์ดีๆนะคะจากสินค้าแบรนด์นพเก้าของเรานะคะเดี๋ยวสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะน้องบิ๊กนะคะได้ประโยชน์นะคะจากการทานสมุนไพรเนี่ยนอกจากที่ร่างกายจะแข็งแรงแล้วนะคะครั้งแรกเลยได้ในส่วนของประจำเดือนที่กลับมาแล้วทั้งๆที่หยุดมาเนี่ยตั้งแต่น้องคลอดนะคะประมาณหนึ่งขวบน้องหนึ่งขวบกับเจ็ดเดือนนะคะก็เกือบเกือบสองปีนะคะเกือบเกือบสองปีที่ประจำเดือนไม่มาทานไปได้สองอาทิตย์ประจำเดือนมาเลยนะคะแล้วก็การขับถ่ายดีนะคะถ่ายทุกวันอ่ะแล้วก็แข็งแรงค่ะไม่เป็นไข้ง่ายนะคะแล้วก็อาการไมเกรนปวดหัวจี๊ดจี๊ดปวดหัวหนักปวดออกเบ้าตาปวดหูหายไปแล้วนะคะหายไปแล้วรวมไปถึงอ๋อน้องบอกว่ามีอาการเกี่ยวกับมึนหัวบ้านหมุนด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คืออาการหายไปแล้วนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้น้องบิ๊กก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะสุขภาพแข็งแรงดีอ่าวันนี้เดินก็เลยมานะคะแชร์ในส่วนของผลลัพธ์ดีๆจากลูกค้านะคะที่ทานสมุนไพรแบบต่อเนื่องทั้งๆที่โดนกระทุ้งหนักนะคะถ้าเป็นบางท่านก็อาจจะไม่ไปต่อก็ได้แต่ว่าน้องเนี่ยมีความมั่นใจเชื่อใจนะคะในในสมุนไพรนพเก้าน้องก็เลยทานต่อมันก็เลยเป็นที่มาของตอนนี้น้องผ่านแล้วการกระทุ้งก็เลยทำให้ร่างกายน้องแข็งแรงนะคะแล้วก็หากว่า สวัสดีคุณนพลักษ์นะคะ ถ้านะคะถ้าในในมีถ้าเดือนมีนะคะเคสอื่นๆนะคะที่เป็นประโยชน์ก็จะออกมาไลฟ์อีกนะคะก็จะออกมาไลฟ์อีกนะคะวันนี้นะคะเดือนก็มาเบาๆนะคะมาเบาๆนะคะแล้วก็เช้านี้นะคะตื่นเช้ามานะก็ได้เจอโพสต์โพสต์หนึ่งเดือนก็เลยขอแชร์นะคะชอบมากนะคะเดี๋ยวเดือนอ่านให้ฟังเลยนะคะ อืมมันโดนมากเลยค่ะจริงๆใครไม่รู้แชร์มานะคะก็แชร์กันต่อๆมาแต่บังเอิญว่าแฟนเดือนนะคะเขา แคปเขาเรียกแคปหน้าจอค่ะแล้วส่งมาให้เดือนก็เลยถูกใจนะคะเช้านี้บอกว่าเนี่ยค่ะแฮชแท็กมาเลยนะคะแฮชแท็กมาเลยบอกว่าเพื่อนที่ขายของหน้าเฟซคบไว้เหอะเขาเป็นคนขยันอย่าไปรำคาญเขาเลยคดคบคนทำงานดีกว่าคบคนไม่ทำอะไรเลยเพราะอย่างน้อยเขาก็ไม่ทักไปยืมเงินใครอุ้ยโดนน่ะชอบมากค่ะชอบมากนะคะเช้านี้เดินก็เลยแชร์เลยนะคะแชร์เลยอ่านะคะวันนี้ก็มาเบาๆนะคะมาเบาๆวันนี้เดินก็จะมาแชร์ในส่วนของอ่าผลลัพธ์ของน้องบิ๊กนะคะถ้าใครนะคะที่มีผลลัพธ์ของลูกค้าดีๆอย่าลืมออกมาไลฟ์กันนะคะเพื่อจะได้เป็นสะพานบุญกับ ลูกค้าท่านอื่นๆต่อนะคะวันนี้เดือนไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้ามาชมในไลฟ์นะคะขอให้สุขภาพดีทุกๆท่านเลยแล้วก็ ท่านใดที่เป็น ตัวแทนสินค้าแบรนด์นพเก้าก็ขอให้ขายสินค้าได้เฮงเฮงปังๆนะคะวันนี้เดินไปก่อนแล้วค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พี่จุ๋งจิงสวัสดีค่ะหนูลงไลฟ์แล้วนะ